ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการ มาฝึกลูกไก่นะครับ อันที่จริงผมก็ฝึกไปหลายวันแล้วแต่ว่า วันนี้ก็ อยากจะมาทำคลิปให้เสร็จนะครับ ก็คือนี่ครับ ก็จะปล่อยไก่ให้ไปหากินตามป่านะครับ <coughs> คือตามบริเวณนอกเล้านะครับเพื่อว่าให้ไก่เขา แข็งแรงนะครับ แข็งแรงกว่าอยู่ในเล้านะครับ เดี๋ยวเปิดเลยครับเปิดเล้าครับ การฝึกแรกๆฝึกแรกๆก็ ต้องเอาผมต้องเอาปลายข้าวนะครับ ต้องเอาปลายข้าวมาหว่านให้เขานะครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับวิ่งเข้าป่าไปเลยครับ อันนี้คือไก่ที่
ไป
ตืด
ไอ้ลูกนี้เมียมุ้ย
ยั่วตัวนะ
มุ้ยล่ะ
ยั่ว ผมนะยั่วตุ้ยคือยั่ว
ยั่วตัวเชื่อมาตุ้ย
น้องตรุงปันกระได นุ่งรุ่งรุง ก็ตอนเช้าๆก็เปิดเล้าครับให้เขาออกมาหากินหญ้า ต่างๆนะครับเดี๋ยวจะสายประมาณสัก แปดโมงก็จะให้อาหารนะครับเจ็ดโมงครึ่งก็จะให้อาหารนะครับ เจ็ดเจ็ดโมงครึ่งหรือแปดโมงก็จะให้อาหารนะครับ ส่วนนี้ต้องปล่อยให้เขาออกมาหากินก่อนนะครับ นู่นไปหากินถึงนี่ครัวแม่ตรงนู้นเลย ก็คือวันแรกนะครับที่ผมปล่อยมาก็อ้าว โอ้ในเล้าโล่งเลย ในเล้าโล่งเลย นี่ครับวันก่อนกินเกลี้ยงเลยครับนี่ ลวก ก็คือเขาจะหากิน หากินตามแนวนี้นะครับแนวเราะๆเนี่ยเขาไม่กล้าไปลึกนะครับเขาจะอยู่แถวๆเนี้ย แล้วก็ กินหญ้าจิกหญ้าแบบนี้ นี่ครับเดินจิกหญ้า ก็คือการจิกหญ้านี้ก็ ก็คือจะตอนเช้าปล่อยออกมา เขามากินหญ้ากินแมลงต่างๆแล้วก็เราก็ให้อาหารก็จะ ไม่ต้องให้เยอะนะครับก็คือถ้าให้เยอะก็จะประมาณช่วงตอนเย็นนะครับจะให้เยอะ แต่ตอนเช้าไม่ต้องให้เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าให้เยอะเขาจะไม่ค่อยออกไปหากินนะครับ นี่ครับมีนกด้วยนั่นน่ะนก อยู่บนยอดไม้นะครับ ไก่ต้อง ต้องอนุบาลให้มันใหญ่นะครับ ไม่งั้นนกเอาไปกินแต่บางตัวก็ ตัวใหญ่รุ่นนี้ก็ยังเอาไปได้นะ เนี่ยตัวใหญ่รุ่นรุ่นนี้ก็เอาไปได้ นี่ครับเขาจะมาคุ้ยเขี่ยตามป่าแบบนี้นะครับ ก็คือวันแรกที่ผม ที่ผมอ่า ที่ผม ปล่อยมานะครับคือเขายังหากินแบบนี้ไม่เป็นนะครับ เขาจะ ไม่เข้ามาหากินคุ้ยเขี่ยตามใบไม้ใต้ใบไม้ ตามอย่างนี้นะครับ แต่ต้องเอาปลายข้าวมาล่อนะครับต้องเอาปลายข้าวโปรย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 ให้เขา แล้วก็ฝึก หลายวันนะครับเนี่ย คือไก่เนี่ยผมฝึกหลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป วันที่ผมฝึกให้เพื่อนดูนะครับเพราะว่าผมถ่ายไว้ก่อนหน้านี้หลายวันแล้ว พอ เขาเริ่มออกมากินเป็นผมถึงอยากจะมาถ่ายให้เพื่อนดูว่าจริงๆว่าการปล่อยออกมาเนี่ย จะทำให้ไก่เขาสุขภาพดียังไงหรือ การฝึกยากยังไงนะครับ การที่ให้ไก่มาจิกหญ้าจิกอะไรนี้หาอาหารเองนี้ก็จะทำให้ไก่เราแข็งแรงแล้วก็ จะช่วยประหยัดอาหารเราด้วยนะครับ ตอนแรกๆก็ปล่อยมาก็เข้าบ้านนะ <laughs> ได้ปล่อยออกมาอย่างนี้เขารู้สึกว่าเขา ดีนะครับเขาก็ปรี้กระเปร่านะ ก็เดี๋ยวประมาณประมาณสัก เจ็ดโมงครึ่งก็จะให้อาหารนะครับ ก็คือต่อจากนี้เดี๋ยวจะลงคลิปที่ผมลงวันก่อนให้เพื่อนดูนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณอยู่ประมาณ บ่ายสองครับนี่เห็นผมเดินมาไม่ได้ครับเดินตามครับ ช่วงกลางวันก็นี่เลยครับกลางวันก็ให้กินเนี่ยปล่อยออกมาหากิน แบบนี้นะครับ ก็อยู่แต่ในเล้าก็ไม่ได้กิน อะไรอ่ะ ก็รอนอนรอกินอยู่อย่างเดียวครับนอนถ้าอยู่ในเล้าเนี่ยก็คือถ้าปล่อยให้ออกมาอยู่ข้างนอกเขาจะ เดินมาหาจิกหญ้าจิก พวก แมลงพวกอะไรกินนะครับ นั่นครับเข้าป่า ในป่ายูคานี่ก็มีพวก ปลวกนะครับ เนี่ย จอมปลวก นี่ครับ กลางวันก็ปล่อยมาให้กินอย่างนี้เลยครับผมเนี่ย จะได้ลดค่าใช้จ่ายของเราด้วย อันนี้คือตัวเล็กเนี่ยนี่ก็เพิ่งเริ่มปล่อยนะครับ ไก่ไข่ก็ให้ออกมาด้วยครับจะได้ประหยัด อาหารของเราไปด้วยครับ เป็ดก็มาด้วย นี่ครับเห็นเห็นไหมครับนั่น นี่ครับปลวกเยอะเลย โอ้เยอะแยะ โอ้ยโดนกัดด้วย <laughs> นี่ครับในป่าก็จะมีปลวกมีอะไรแบบนี้ครับ ก็เขาจะมาหากินปลวกครับ อ่ะเดี๋ยวถอยให้เขากินอ่ะ นี่ครับเยอะแยะ ก็หลังจากให้อาหารเช้าเสร็จก็ หลังจากให้อาหารเช้าเสร็จก็ต้องปล่อยมาแล้วก็ต้องฝึกเขาด้วยครับ ก็ต้องเอาเสียมมาด้วยครับ <laughs> เช้าวันนี้ก็นี่เอาเสียมมาด้วย ก็ ต้องขุดแล้วก็ฝึกเขาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าปล่อยให้อยู่ในเล้าไก่ก็ ไก่ก็รู้สึกว่า จะไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนไก่ที่อยู่ด้านนอกนะครับ อันนี้ผมฝึกมาประมาณสัก ห้าหกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการให้อาหารเสร็จก็ปล่อยออกมาจากเล้านะครับให้มาอยู่หากินข้างนอกนะครับ ก็ตอนแรกๆก็จะไม่ชินก็จะอยู่อย่างนี้แหละ ก็จะหากินอยู่รอบๆข้างๆนี่ครับ แต่ไก่บ้านเขาฝั่งนู้นเนี่ย ไก่บ้านเขาฝั่งฝั่งฝั่งตรงข้ามกับตรงป่านี่นะครับ ยังมาหากินตรงถึงถึงนาตรงนี้ครับนี่ ถึงนาผมตรงเนี้ยเนี่ยถึงนาแปลงนี้นะครับนี่ ไก่บ้านเขามาไกลนะครับแต่ไก่ผมนี่หากินอยู่แต่รอบๆบ้านนะครับ